ลุยโกดังยาง KNC Tyreplus วันนี้นะคะ พี่แก้วจะพาลูกค้าเข้ามาดูยาง สาม อันดับขายดีของ KNC Tyreplus ของเรานะคะ แต่ก่อนที่เขาจะเข้าไปชมคลิปนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย มาที่ตัวแรกของเราเลยนะคะ ตัวมิชลินรุ่น Energy เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus นะคะ ตัวนี้ยางเด่นก็คือจะเป็นตัวยางประหยัดน้ำมันนะคะ ระยะเบรกสั้นค่ะ ใช้งานได้ทนทานยิ่งขึ้นนะคะสำหรับสโลแกนของเขานะคะ ระยะเบรกสั้นก็คือจะเป็นระยะเบรกที่ทดสอบแล้วในลายดอกทั้งลายดอกใหม่และลายดอกเก่านะคะ ลายดอกใหม่ก็คือระยะเบรกสั้นจะอยู่เทียบเท่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ส่วนลายดอกเก่าจะมีระยะเบรกสั้นอยู่ที่ สองจุดหก เมตรนะคะสำหรับตัวยางลายนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันตรงไหนตัวประหยัดน้ำมันก็คือจะใช้สำหรับรถอีโคคาร์รถ ตัวเก๋งทั่วไปนะคะ ที่สามารถใช้ยางรุ่นนี้ได้ ก็คือจะประหยัดน้ำมันในระยะของเขานะคะ ในตัวของประหยัดน้ำมันของยาง Energy เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus เขาก็จะทดลองและทดสอบกันมาแล้วนะคะสำหรับตัวยางลายนี้นะคะ ราคาราคาจับต้องได้ราคาไม่สูงนะคะ เป็นใช้ได้ทั้งรถที่ ออกเดินทางไกลได้หรือว่าที่รถใช้อเนกประสงค์ไปรับไปส่งลูกได้ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวยาง Energy เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus นะคะ ใช้งานได้ทนทานใช้งานได้ยาวนานปกติยางคุณภาพของตัวยางจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก หมื่นกิโลนะคะ ที่ในระยะปลอดภัย แต่ว่าของตัว Energy เอ็ม ทู Plus ลูกค้าสามารถยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานเพราะเขาจะมีตัวส่วนผสมฟูซิลิก้านะคะ ที่จะทำให้ยางสึกเรียบเสมอหน้ายางนะคะสำหรับตัวยางตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวยางใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการการันตีของตัวยางยี่ห้อนี้นะคะ และตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สองตัวนี้ก็จะเป็นตัว บี เอฟ Goodrich นะคะลายดอก Advantage Touring นะคะ ตัวนี้ขายดีพอๆกับตัวมิชลินเลยนะคะ ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยพี่แก้วไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะรู้ไหมว่าตัว บี เอฟ Goodrich เขาเป็นแบรนด์ ลูกของตัวมิชลินนะคะ ซึ่งเป็นมิชลินเป็นผู้ผลิตนะคะ ตัวนี้คุณสมบัติของเขาก็คือจะเป็นคุณสมบัติคล้ายๆกับตัว Energy เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus เหมือนตัวร่องรีดน้ำระยะเบรกสั้นคุณภาพของยางคล้ายๆกันนะคะ แต่ก็เหมือนที่แจ้งคือเขาเป็นแบรนด์ลูก เขาเป็นตัวรองราคาเขาก็จะ soft ลงมาเพื่อที่จะ จับต้องได้เพื่อที่จะให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้ารถเก๋งทั่วไป รถเก๋งอีโคคาร์ที่เราจะประหยัด soft ค่าใช้จ่ายของเราในตัวค่าใช้จ่ายในยุคปัจจุบันตอนนี้สำหรับตัวลายดอกตัวนี้นะคะ บี เอฟ ลายดอก Advantage Touring นะคะ ก็จะมีหลายไซส์สำหรับยางตัวนี้ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า จะมีครอบคลุมพอๆกับตัว Michelin Energy เอ็ม ทู Plus คล้ายๆกันเลยนะคะ แต่บอกก่อนเนี่ยแบรนด์ลูกแบรนด์ลูก ราคาสอบถามได้ค่ะ ทำไมถึงได้เป็นอันดับสอง เราจะได้รู้ว่ามันดียังไงนะคะ และมาดูตัวที่สามของเรานะคะ ตัวที่สามแถมให้นะคะ ตัว ออสโตนลายดอก เอส พี หกศูนย์สอง ตัวนี้นะคะ ก็จะมีร่องรีดน้ำของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวยางที่รีดน้ำได้ดีนะคะ ระยะเบรกสั้นค่ะ ราคาเบา ราคาเบานะคะ ตัวนี้จะเป็นราคาที่ยางสามารถจับต้องได้ เอาเป็นว่าถูกกว่า สอง ตัวที่ที่ผ่านมานะคะสำหรับตัวยางออสโตนนะคะ ยางออสโตนตัวนี้ก็คือจะเป็นระยะเบรกสั้น นุ่มเงียบ อายุการใช้งานยาวนานเหมาะกับราคาที่เขาตั้งไว้นะคะสำหรับตัวยางตัวนี้ ตัวนี้ยางผลิตอยู่ที่ไทยนะคะ มีฐานผลิตอยู่ที่ไทยของเรานะคะ เป็นยางไทย การรับประกันของตัวยางตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันบาดบวมแตกตามทุกกรณีนะคะ มั่นใจได้ในระยะ สี่ เดือนนี้นะคะ แต่ต่อจากนั้นก็จะเป็นการรับประกันที่โครงสร้างยางเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับตัวยางทั้ง สาม ตัววันนี้ของเรานะคะ KNC ไทยพัฒน์พร้อมให้บริการแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ KNC ไทยพัฒน์นะคะ ก่อนถึงแยกกมศูนย์ สามร้อย เมตรค่ะ